คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยและแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะ นำเสนอตัวเลขนะคะ คนใจบุญกับคุณตูมตาม ห้าจี นะคะ ตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ตัวเลขของคนใจบุญนะคะงวดที่ผ่านมานี่ หลุดไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะค่ะที่ แอดนำเสนอนะคะ เพิ่นถูกมาตลอดเพราะฮอดที่เจ้าของนะคะ กับผันบ่ถูกน้องเพิ่นเนาะค่ะ อาจจะเป็นอยู่ที่ดวงเฮานำนะคะ แต่ในงวดนี้เนาะค่ะแอดกะ ได้ตัวเลขนะคะ ของคนใจบุญมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ เพื่องวดที่ผ่านมามันหลุดแล้วงวดนี้จะเข้าอีกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แอด เบิ่งมาตามมาเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้ามาตลอดเลยนะคะ งวดแรกเอามานำเสนอท่านผู้ชมพันหลุดไปเนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แต่ก็มีผู้ให้ตามต่อนะคะก็มีคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของคุณตูมตาม ห้าจี มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจนะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ และสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ยังบ่ทันได้กดติดตามกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดเด้อค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของ คุณตูมตามนะคะ จะเป็นเลขสองตัวมาก่อนเนาะค่ะ ส่วนสามตัว ยังไม่มานะคะให้ท่านผู้ชมรอก่อนเนาะค่ะ แอดก็พยายามนะคะ ได้ตัวเลขมาแอดก็ฟ้าวมานำเสนอท่านผู้ชมกับหลายๆคนก็จะว่า ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ทัน แต่ทางคุณตูมตามเพิ่นก็อยากให้ขึ้นไลฟ์สดขึ้น แจ้ง เอฟ ซี ห้าโมงครึ่งกักกันทางเจ้ามือนำเดี๋ยว เจ้ามือจะอั้นลัดนะคะ ถ้าปล่อยเร็วเพิ่นก็จะอั้นดังหลายก็จะอั้นจังซี่นะคะ ก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ปล่อยเร็วปล่อยช้าเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ตัวเลขกับบ่หลายชุดบ่หลายโตนะคะ ตัวเลขของคนใจบุญก็เป็นตัวเลขเม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียว แอดก็จับแยกให้เนาะค่ะท่านผู้ชมกะ ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มักอาจารย์ใดสำนักใดกะจังคอยนำไปลงทุนเนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบกะให้ผ่านนะคะ ตัวเลขนะแอดก็เป็นสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น บางคอนเทนต์มันอาจจะเบิ่งแรงแหน่แต่ว่าให้ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งไปรับชมรับฟังในคลิปนะคะ ในเนื้อหาในคลิปเนาะค่ะ บางครั้งนะคะ การพาดหัวเนาะค่ะพาดหน่อยๆก็บ่ ให้คนได้เข้าไปเบิ่งไปฟังเนาะค่ะบางครั้งพลาดที่ให้คนสนใจแน่คนก็จังจะเข้าไปเบิ่งนะแม่ค่ะท่านผู้ชมก็ให้เข้าใจทางแอดมินนำนะคะเพราะว่าเนาะค่ะแอด บางคลิปเพิ่นให้เลขแม่นคันแอด พาดหัวนิดๆน้อยๆแบบป้อนนั่นเนาะค่ะ คนก็จะบ่เข้าไปเบิ่งเพราะเลขเพิ่นถือมากคนก็จะบ่เห็นนะแม่ค่ะท่านผู้ชมก็ให้เข้าใจทางแอดมินนำแน่นะคะ ค่ะ แต่นะคะก็ให้เข้าไปรับฟังนะคะอยากได้ รายละเอียดนะคะที่ชัดเจนก็คือให้รับฟังจนจบคลิปให้ฟังในคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเตรียมจดเลยนะคะตัวเลขของคนใจบุญนะคะ สามตัวเม็ดเดียวแค่นั้นนะคะเตรียมจดเลยนะคะสี่ห้า แปดนะคะท่านผู้ชมจดเลยนะคะสี่ห้าแปดนะคะแอดก็แยกให้นะคะสี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ และห้าแปดแปดห้านะคะเป็นตัวเลขที่บ่หลายโตเนาะค่ะตัวเลขของคนใจบุญเพิ่นให้เศร้ามือหวยออกนะคะทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะคะเพิ่นจะบ่ให้ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ และเลขของคุณตูมตาม ห้าจี นะคะจดเลยนะคะเตรียมจดเลยนะคะหนึ่งเก้า กับห้าเจ็ดนะคะกลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะมาแล้วมาแล้วนะคะตัวเลขคุณตูมตาม ห้าจี เนาะค่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้าให้กลับด้วยนะคะตัวตรงหนึ่งเก้ากับห้าเจ็ดนะคะ ตัวเลขของ คนใจบุญนะคะท่านผู้ชมเตรียมแคปเตรียมจดเลยเนาะค่ะ ตัวเลขของคนใจบุญนะคะ สี่ห้าแปดเนาะค่ะแอดกระจับแยกให้สี่ห้า สี่แปด ห้าแปด กลับน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดไม่ได้เขียนกลับให้นะคะ ให้กลับด้วยนะคะ แอดย้ำเสมอนะคะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดแอดเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขของคุณตูมตาม ห้าจี ได้มาสองตัวก่อนนะคะสามตัวยังไม่มานะคะให้ท่านผู้ชมรออดใจรอแป๊บหนึ่งเนาะค่ะบางคนก็จะว่ามาซาซื้อบ่ได้ซื้อบ่ทันนะคะบางคนเพิ่นก็ยังซื้อทันเนาะค่ะเพราะว่าบางที่ยังมีนะคะยังเปิดรับอยู่เนาะค่ะและแอดก็ฝากนะคะฝากมื้อนี้เป็นวันเกิดของแอดเนาะค่ะแอดก็ ขอพรนะคะให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคนะคะมีโชค ขอให้ความฝันของแอดนะคะเป็นความฝันที่นำโชคให้กับ เอฟ ซี นะคะ หนึ่งหกเก้าเนาะค่ะแอดกระจับแยกให้หนึ่งหก หนึ่งเก้าหกเก้า และห้าศูนย์นะคะอันนี้เป็นเลขฝันของแอดเนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ คุณตูมตาม ห้าจี เนาะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมักอาจารย์ใด ท่านผู้ชมรออาจารย์ใดสำนักใดกะ ให้พิจารณาเด้อค่ะใส่วิจารณญาณในการรับชมเงินในกระเป๋าของ เอฟ ซี เนาะค่ะ ก่อนจะลงทุนเราต้องใช้วิจารณญาณนะคะกันหาบ่มากกะให้ผ่านเนาะค่ะกันมากกันชอบนะคะตรงกับความฝันเจ้าของหรือว่าเลขคำนวณของเจ้าของเนาะค่ะกะ ให้ลงทุนนะคะให้ ลงทุนไว้เพื่อจะมีโชคนะคะ อยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะค่ะเพิ่นถูกนะคะเพิ่นถูกมากเป็นสิบงวดติดยี่สิบงวดติดจังซี่พอเฮาไปซื้อน้ำเพิ่นมันก็อาจจะลดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงเงินเทวดานะคะเพิ่นเอิ้นเงินเทวดาเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดถูกเลขนะคะถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็คือบุญเก่าเพิ่นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะแอดก็หวังว่าตัวเลขของแอดที่แอดได้นำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะแอดก็หวังว่าจะมีโชคนะคะมีโชคทุกๆท่านนะคะที่ ได้ตัวเลขนะคะจากแอดไปแล้วไปลงทุนนะคะกะ ให้ถูกกันทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญนะคะขอให้โชคดีถูกหวยรวยเงินใน มื้อนี้นะคะสามโมงครึ่งนะคะถึงสี่โมงเย็นนะคะขอให้ทุกๆท่านร่ำรวยนะคะ ถูกหวยบ่ว่าจะซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกขอให้มีโชครับทรัพย์ก้อนโตกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะ รูมนะคะ